สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องของตัว SketchUp นะ SketchUp ก็คือตัว SketchUp ที่เราขึ้นโปรแกรมตัวนี้ก็ขึ้นโมเดลต่างๆจะเป็นตัวนี้ แล้วตัวนี้เป็นสไตล์ต่างๆนะที่รูปแบบในการเขียน ตัวนี้ก็เป็น Layout นะครับเวลาเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นอยู่3ตัวเนาะเป็นโปรแกรมเป็น Layout ใช่ไหมที่ผมต่อไปนี้ผมก็จะมาคุยถึงเรื่องของ Layout ในการเขียนนะที่เราลองเข้าไปดูนะฮะกดที่ Layout ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเลยครับ Layout เหมาะสำหรับการนำเสนอการให้ Dimension หรือต่างๆ การนำเข้าไฟล์ที่เป็นรูปภาพ การนำเข้าไฟล์ที่ เป็น ไฟล์ SketchUp เป็นไฟล์ AutoCAD แม้กระทั่งไฟล์ PDF นะฮะก็จะเข้าไปสำหรับนำเสนอเนาะผมก็จะ close นะครับ เราติดตั้งพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยเราเปิดตรงตัว layout มาปุ๊บเนี่ยครับเขาก็จะมีตัวให้เราเลือกกระดาษนะครับ เราจะเลือกกันเป็น A3 A4 นะครับผมลองเลือกเป็น A4 แนวนอนนะฮะเนี่ย A4 แนวนอนนะ จะเลือกได้ว่า A4 เนี่ยเราจะเลือกที่มีกรอบแล้วไหม หรือเลือก A4 ไม่มีแกบไม่มีกรอบมีตารางเฉยก็กด Open นะครับ กระดาษเขาจะขึ้นมานะฮะขึ้นมา ครับผมก็ประมาณนี้นะ ครับเมื่อกระดาษเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ insert เข้ามาได้ insert ในรูปของนี่ insert แบบ นี่ฮะ insert ภาพเข้ามา insert รูปภาพนะผมก็จะไปดูที่ว่า จะไป insert อะไรได้บ้างนี่โครงการหนึ่งผมก็จะ ทำการ present โครงการนี้ผมก็ไปที่โครงการนี้นะฮะ ผมจะดูว่า จะรูปไหนเข้ามาได้บ้างนะฮะนี่ผมก็จะเอารูป ดีกว่าเป็นรูปนะจะได้ อธิบายได้นะครับนะ เป็นรูปเนาะเป็นรูป รูปเข้ามาเราสมมติเรานำรูปเข้ามาแล้วนี่ครับผม เมื่อนำรูปเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่มาแต่งรูปได้นะก็กดที่ตัว เนี่ยกดที่คลิกที่ภาพแล้วกด Control คือการย่อขยาย ให้สมมาตรอันนี้กด Copy นะฮะขอ กดคลิกรูปภาพนะครับกดที่ Shift นะฮะกด Shift แล้วก็เลือกมุมนะครับ เพื่ออะไรไหมฮะเพื่อป้องกันการย่อส่วนขยายให้มันสมมาตรไปตลอดนะครับ สมมาตรไปตลอดคือ เท่ากับสมมุมสมมติเรายืดเนี่ยโอกาสที่มันจะยืดเห็นไหมครับ มันมีนะฮะใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะยืดโดยการกดเนี่ยกด Shift คลิกแล้วกด Shift แล้วก็ดึงมาให้มันสมมาตรนะครับ ลองดูนะครับลองดูใหม่นะครับกดชิป แล้วดึงมาแล้ววางแล้วก็ปล่อยนะฮะ สมมติเราต่อไปนี้เราก็จะบอกว่าเป็นโครงการอะไรอันนี้เราก็เลื่อนมาตรงกลางเนาะ โครงการเราก็ไปใส่ที่ลูกศรตัว text แล้วกด text แล้วก็มาดูที่ text นะครับดูที่ text ตัวหนังสือเราจะใช้เป็นอะไรนี่ตัวมันอังสนานิวแล้วก็กดตัว A อังคณางคุณชัยไม่ใช่นะครับอังสนานิวเนาะอังสนานิว ดูที่อังสนานิวอยู่ไหนอังสนานิวอยู่ต้นเลย เป็นอังสนานิว16ใช่ไหมครับเนี่ยเป็นก็เราก็ใส่ชื่อไป โครงการในฝัน เราเขียน โครงการเนาะ อาจารย์บอกว่าหัวเรื่องไม่น้อยกว่า36สมมตินะหัวเรื่องไม่น้อยกว่า36นะไม่น้อยกว่า36ใช่ไหมฮะโครงการอะไรครับโครงการ ช่างมันช่างมัน ช่างมัน แล้วก็เลื่อนมาได้ปึ๊บ เลื่อนด้วยกับลูกศรด้วยลูกศรเนี่ยลูกศรในคีย์บอร์ดแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ตามลูกศรแล้ว ลูกศร นี่เราบอกว่าเราจะทำกรอบให้เขาแล้วก็กดที่นี่ครับกดที่สี่เหลี่ยมนี้ เด็กแท่งกด เอ้าทำไมมืดอ่ะ มีวิธีการแล้วก็คลิกตรงนี้ครับคลิกเสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่นี่ฮะ shape style ตัวนี้ shape style เรา fill เติมหรือไม่เติมแล้วก็กดไม่เติมนะครับกด fill ไปนี่เราก็ได้ เป็นตารางเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตารางออกได้คลิกขวาตรงนี้บริเวณนี้ก็คลิกเป็น hide grid ตัวนี้เป็น hide grid ให้เป็นขาวขาวขาวโบ๊ะนะครับขาวขาวอวบใหญ่นั่งรถฟรีนะฮะ เล็กรีบดำเดินไปนะครับผมตัวหนังสือ นี่เราจะให้ตำแหน่งเราก็กด label ตัวนี้นะตัว label ตัวนี้ปั๊บนี่เราก็เป็นลูกศรเราจะเลือกขนาดลูกศรเป็นขนาดเท่าไหร่เราลองดูมันใหญ่ไหม เอ๊ตัว พอดีพอได้นะ ลองดูซิว่า ไอ้ตัวเนี้ย เราจะเลือกเป็นยังไง กดออกจากคำสั่งแล้วก็กด ESC นะครับ ESC เนี่ยกด label เนี่ยแล้วก็มานี่นะฮะแล้วมาเลือกนี่ก่อนเลือก text ก่อนเราเลือก text แล้วก็เลือกเป็นชนิดเดียวกันนะให้มันสอดคล้องนะครับให้มันสอดคล้องกับตัวนี้นะฮะหรือจะพิมพ์ก็ได้ฮะพิมพ์เป็นอังสนานิวก็ได้เนาะ นี่อังสนานิวอยู่ไหน หายากจังๆเลยอังสนานิวพิมพ์ก็ได้ AN เนี่ยเนาะ พิมพ์ก็ได้ครับ AN อังสนานิวอังสนานิว อัง ธนานิว เป๊ะ อันนี้เป็นลายเป็นตัวหนังสือก็ประมาณสัก18 18ขนาด18เราก็เลือกแล้ว เรามาเช็คลูกศร shape นี่เราก็เช็คลูกศรลูกศรขนาดเท่าไหร่ประมาณสัก3ลองดูดิ ตัวหนังสือเป็นสีอะไรลูกศรก็จะเป็นสีอะไรเราเลือกสามารถเลือกลูกศรเนี่ยเราเลือกลูกศรเป็นสีอะไรเราก็มากดตรงนี้นะฮะลูกศรก็จะเป็นสีอะไรสีแดงสีแดงเนาะ แล้วกดปิดไปลูกศรเด็ดปุ๊บ นี่มันลูกสั่งคำสั่งแล้วก็กด ตัวหนังสือเป็นสีอะไรฮะตัวหนังสือเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงิน 100% โอเคลองใช้งานดูนะครับปึ๊บ ลงมาอันนี้ก็เป็นที่ตั้งโครงการเนาะ ภาษาฝรั่ง ที่ ตั้งโครงการ เห็นไหมที่ตั้งโครงการ บอกว่าเอ๊ะที่ตั้งโครงการอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราลองดิเอารูปวงกลมเข้ามา เสร็จนี่ ใหญ่เกินไปไหมเอาใหม่ก็ได้ลบออกปึ๊บนี่ delete ธรรมดานะครับกด delete ที่ตั้งโครงการอยู่ประมาณนี้ เอ๊ะที่ตั้งโครงการทำไมขาวอ่ะกดคลิกครับกดคลิกแล้วก็ไปที่ไหนครับ ไปที่ fill หรือไม่ fill แล้วก็ไม่ fill ไม่ fill ตัวนี้อาจจะเอ๊ะมันทำไมไม่สวยเอาเป็นสีแดงได้ไหมได้ครับกดตัวนี้ครับ double click ตัวนี้แล้วก็มาตั้งแล้วก็เป็นสีแดงเนาะ เอาให้ตึ๊ดๆได้ไหมเอาเป็น dot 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 ก็ได้นะครับ ปรับ dot ก็คือมาปรับตรงเรนี้ก็ปรับให้เขาเป็น dot เส้นหนาหน่อยอาจจะเป็นสัก2 dot อาจจะทีน้อยเราปรับได้ปรับบริเวณนี้นะปรับบริเวณนี้ครับ อันนี้ก็ยกไปเลยปุ๊บ หรือจะเขียนกันใหม่ก็ได้ที่ตั้งโครงการเนาะเราเขียนไป ปุ๊บ ที่ตั้งโครงการเนาะ ครับที่ตั้งโครงการ บริเวณนี้อาจจะมองไม่เห็นเนาะบริเวณนี้อาจจะมองไม่เห็นเราก็มาคลิกที่นี่แล้วก็ fill เข้าไปก็ได้ครับ fill เห็นไหมครับ fill การเติมเนาะเติมเข้าไป บริเวณนี้เราสามารถที่จะใส่เส้นใต้เขาได้นะครับกดที่ตัวหนังสือเป็น underline เข้าไป นะครับ เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเนาะแล้วก็มีวิธีการนำเสนอที่ ง่ายๆนะครับเราจะแทรกรูปภาพอีกไหมแทรก insert เข้ามา insert รูปภาพที่เรามีอยู่ใช่ไหมฮะ อาจจะเป็นรูปภาพ ที่ทำงานจริงหรือรูปภาพที่ เราอยากจะนำเสนอนะครับเราก็สามารถที่จะนำเข้ามาได้นะครับ รูปภาพต่างๆนะรูปภาพที่เรามีอยู่แล้วเราก็นำเข้ามานะครับ ที่เป็นตัว ไหนเป็นรูปสมมติเป็นรูป ตัวนี้แล้วกัน ปั๊บมีไหมรูปนี้มีไหมก็มีนะ รูปที่ผมทำนะตัวนี้ก็นำเสนอ นี่ครับ นะครับว่า เห็นไหมครับว่า บริเวณนี้อะไรต่างๆนะสมมติเราจะนำรูปเข้ามานะฮะรูปนำเข้ามา โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นดีมากๆเลยเราสามารถนำไฟล์ Excel นำไฟล์ตัวนี้เข้ามาได้นะครับนำไฟล์ตัว import SketchUp เข้ามาเลยครับ import SketchUp เข้ามาเลย ปุ๊บเราจะนี่ครับ import SketchUp เข้ามา ไว้ใหญ่ เราย่อขนาดเขาเล็กลง เห็นไหมครับว่าสามารถที่จะย่อขนาดเล็ก นี่ครับนำเป็น ต่างๆเนาะเราก็มาคลิกดูที่ว่าสมมติเราให้รายละเอียดที่ตัว SketchUp ตัว ต่างๆแล้วมันจะขึ้นให้เราเลยครับว่าเราเขียนเป็นลักษณะเป็น อะไรไว้มันก็จะขึ้นให้เรานะฮะ ถ้าเราให้รายละเอียดที่ SketchUp ไว้แบบไหนเขาก็จะขึ้นเวลาเราคลิกไปไม่ต้องไปใส่รายละเอียดให้เขาเพิ่มนะครับนี่ครับ นี่ครับมันก็จะขึ้น ประมาณนี้ครับ SketchUp ง่ายมากนะครับในการนำเสนอเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ตัวรายละเอียดที่ผมเคยทำไว้นะครับให้ดูว่ามันง่ายมากนะครับแล้วก็สวยงาม Open นะครับ Open เนาะ ตัวนำเสนอ นะครับ ที่ผมเคยทำไว้นะฮะประมาณนี้ นะไฟล์ที่ผมใส่ไว้ เนี่ย บทที่1คำสั่งพื้นฐานของ SketchUp ที่ผมก็ใช้ตัว SketchUp ในการใช้งานในการเขียนนะในเขียน จะแคปรูปภาพแล้วก็รูปภาพแล้วก็นำติดตั้งได้เลยนะครับ เนี่ย แคป SketchUp ครับผม สามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้ต่างๆเนาะตัวหนังสือที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวคอเดียกดคลิกดู เป็นไทยสารบัญไทยสารบัญนิว ที่เราใช้กัน นะครับ นะครับมันไม่ยากใช่ไหมครับลองดูนะครับว่าเราวิธีการนำตัว SketchUp Layout SketchUp เข้ามาใช้งานนะครับแล้วก็มีวิธีการส่วนตัวนี้ เราจะตัดขอบให้เขากลมๆนะตัดขอบกลมทำยังไงแล้วก็มาที่นี่ได้เลยครับแล้วก็กลมๆ เห็นไหมครับ นี่ครับ ภาพกลมๆเสร็จปุ๊บเราต้องการให้เขาตัดแค่เสมอแล้วกดคลิกนี่คลิกขวาครอบมาทั้งสองชิ้นแล้วคลิกขวาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ create clip mapping นี่เขาก็ตัดให้เรากลมๆนะครับเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคในการนำเสนอนะครับ ถ้าเราจะออกจากตรงนี้เราก็เพียงแค่คลิก2ครั้งนะครับ คลิก2ครั้ง เนี่ยเราก็ลบออกได้นะครับผม นี่ครับ ใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายแล้วก็ เวลาเรานำเสนออะไรต่างๆมันก็จะสะดวกในการนำเสนอเวลาพอเสร็จแล้วเราต้องการจะปริ้นเราก็สามารถที่จะปริ้นได้คือหรือจะ Export ไปเป็น PDF หรือ Image ได้เลยเราสามารถ Export ไปเป็น PDF ได้เลยว่าที่ Desktop ใช่ไหมครับ ครับเรียกน้ำย่อยก่อนเอาเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็พิมพ์ Export ไปนะครับ ปั๊บ เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ เป็น PDF นะครับ PDF เรียบร้อยครับ สามารถ เช็คได้นะฮะเช็คได้แล้วก็ลองไปปริ้นดูได้นะหรือจะเป็นปริ้นก็ได้ครับเป็นปริ้น เราเลือกเครื่องปริ้นแล้วก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับเลือกเครื่องปริ้นแล้วก็ปริ้นได้เลย โอเคนะครับ คิดหวังว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ลองเช็คดูว่าตัวไหนที่ยังติดขัด หรือยังไม่เข้าใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามครับผม